แอปพลิเคชัน JUDA แอปพลิเคชัน JUDA เป็นแอปพลิเคชันสำหรับนักวิจัย เพื่อใช้สำรวจข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดของเด็กและเยาวชน โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถบันทึกข้อมูลการกระทำความผิดของเด็กและเยาวชน ผ่านแอปพลิเคชัน JUDA และสามารถวิเคราะห์แนวโน้มการเกิดอาชญากรรมในอนาคตได้ ผ่านโปรแกรม Online Bureau System และในส่วนของประชาชนสามารถใช้งานแอปพลิเคชันเพื่อป้องกันตนเองจากการเกิดอาชญากรรมได้ การใช้งานแอปพลิเคชัน JUDA ผู้ใช้งานแอปพลิเคชัน JUDA ทำการโหลดแอปพลิเคชันจาก App Store และ Play Store สำหรับประชาชน บุคคลทั่วไป หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจ สามารถดูแผนที่การเกิดอาชญากรรมได้ โดยการกดเลือกที่เมนู บุคคลทั่วไป แอปพลิเคชันจะแสดงพิกัดปัจจุบันที่ผู้ใช้งานอยู่ และแผนที่จะแสดงไอคอนอาชญากรรมรัศมีรอบ หนึ่งร้อย เมตร แอปพลิเคชันจะมีการแจ้งเตือนเมื่อผู้ใช้งานอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ที่มีการเกิดอาชญากรรมเป็นจำนวนมาก แอปพลิเคชันจะทำการแสดงแจ้งเตือนซ้ำทุกๆ ห้า นาที หากผู้ใช้งานยังอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยง การใช้งานแอปพลิเคชัน JUDA ในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยการกรอก Username และ Password หลังจากนั้นกด Login จะพบกับหน้าแรก ให้กดที่แถบเมนู เลือกเมนู Crime Incident จะแสดงหน้ารายการเหตุการณ์ สามารถเลือกวันที่เพื่อดูรายการเหตุการณ์ได้ กดที่ไอคอนปฏิทิน รายการเหตุการณ์จะแสดง หากต้องการเพิ่มข้อมูล กดบวก แสดงหน้ารายละเอียดคดี ให้ผู้ใช้งานกรอกรายละเอียดคดี เลขคดี รูปแบบการกระทำผิด สถานที่เกิดเหตุ เวลาเกิดเหตุ ตำแหน่งสถานที่ รายละเอียดของสถานที่ สภาพแวดล้อม และพฤติการของคดีโดยสรุป หลังจากนั้นกดบันทึก รายการเหตุที่บันทึก จะแสดงยังหน้ารายการเหตุการณ์ หากต้องการแก้ไข หรือกดเพิ่มเติม สามารถกดที่รายการ จะแสดงหน้ารายชื่อผู้กระทำผิด สามารถกดแก้ไข หรือกดเพิ่มได้ กรณีกดเพิ่ม สามารถกรอกข้อมูลผู้กระทำผิดได้เพิ่มเติม ในส่วนของสถานภาพการศึกษา ความสัมพันธ์ ที่อยู่ และภูมิลำเนา หลังจากนั้นกดบันทึก ในกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องการทราบแผนที่อาชญากรรม กดที่เมนู Crime Mapping จะแสดงพิกัดที่อยู่ปัจจุบัน กดค้นหา เลือกวันที่เกิดเหตุและฐานความผิดที่ต้องการทราบ หลังจากนั้นกดตกลง แอปพลิเคชันจะแสดงพิกัดที่เกิดเหตุ การใช้งานโปรแกรม Online Bureau System ทำการกดที่ไอคอน โอ บี เอส หลังจากนั้นกรอกรหัสผู้ใช้และรหัสผ่าน กดเข้าสู่ระบบ จะพบกับหน้าแรก เลือกเมนูอาชญากรรม จะพบกับแถบเมนู สาม แถบด้วยกัน คือ รายการอาชญากรรมเด็ก พื้นที่เสี่ยง และเจ้าหน้าที่ เลือกเมนูเจ้าหน้าที่ จะพบกับหน้ารายการข้อมูลเจ้าหน้าที่ กดเพิ่ม ทำการกรอกข้อมูลของเจ้าหน้าที่ คำนำหน้าชื่อ ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด รหัสบัตรประชาชน ทำการกำหนด Username และรหัสผ่าน ในการเข้าใช้แอปพลิเคชัน JUDA กรอกเบอร์โทรศัพท์ อีเมล วันที่เริ่มต้นในการใช้งาน และวันที่สิ้นสุด หลังจากนั้นกดบันทึก เมนู อาชญากรรมเด็ก จะพบกับรายการคดี สามารถค้นหาข้อมูลตามช่วงวันที่เกิดเหตุ ช่วงเวลาที่เกิดเหตุ ช่วงอายุผู้กระทำผิด จำนวนครั้งที่กระทำผิด ฐานความผิด การศึกษา เพศ และรายละเอียดความผิดได้ หลังจากนั้นกดค้นหา ในกรณีที่ต้องการดูรายละเอียด สามารถกดดับเบิลคลิกที่รายการคดีได้ จะแสดงหน้ารายละเอียดคดี ในส่วนแรกจะเป็นในส่วนของผู้ต้องหา จะแสดงรายชื่อผู้ต้องหา ครั้งที่กระทำความผิด เลขบัตรประจำตัวประชาชน ภูมิลำเนา และความสัมพันธ์ของสถานะครอบครัวและกลุ่มเพื่อน ส่วนถัดไป ข้อมูลของคดี จะเป็นในส่วนของเลขที่คดี รูปแบบการกระทำผิด สถานที่เกิดเหตุ วันเวลาที่เกิดเหตุ ลักษณะการกระทำผิด หลักฐานและยานพาหนะ สิ่งแวดล้อมต่างๆที่เกี่ยวกับข้อมูลของคดี ในส่วนถัดไป พิกัดสถานที่เกิดเหตุ จะแสดงไอคอน ที่เกี่ยวกับคดี ในกรณีที่ผู้ใช้งานต้องการดูแผนที่การเกิดอาชญากรรม กดเปิดแผนที่ จะแสดงแผนที่การเกิดอาชญากรรม และไอคอนการเกิดอาชญากรรม ในกรณีที่ผู้ใช้งานต้องการดูการคาดการณ์แนวโน้มการเกิดอาชญากรรมในอนาคต กดที่เมนูคาดการณ์แนวโน้ม เลือกฐานความผิด กดแสดง จะแสดงเส้นกราฟแนวโน้มการเกิดอาชญากรรมในอนาคต เมนูพื้นที่เสี่ยง เจ้าหน้าที่สามารถกดที่เมนูพื้นที่เสี่ยงเพื่อเพิ่มพื้นที่เสี่ยงในกรณีที่ต้องการให้แจ้งเตือนในแอปพลิเคชัน JUDA กดเพิ่ม ทำการปักหมุด และใส่ชื่อพิกัด หลังจากนั้นกดบันทึก รายการพื้นที่เสี่ยงจะแจ้งเตือน เมื่อผู้ใช้งานเข้าไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงในรัศมี หนึ่งร้อย เมตร หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ บริษัทบางกอกโกลบอลซอฟต์แวร์ จำกัด ขอบคุณค่ะ